สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องของ Mazda 2 ดีเซลนะลูกค้าแจ้งมาว่าเครื่องดับ นะครับผมคันนี้นี่ นะ ก็ตอนแรกนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาเนี่ยมันมีแต่น้ำเยอะมาก นี้ถ่ายน้ำมันเช็คนะครับมีแต่น้ำ
นี่นะครับมันเครื่อง
อ้าวแล้วมันไม่มีน้ำมันเลยเหรอวะ
เดี๋ยวดิ
มี
น้ำมันเยอะไง
น้ำมันอยู่ข้างบนอ๋อเนี่ย
เนี่ย นะ
ก็อาการแรกเนี่ยน้ำเยอะขนาดนี้น่าจะ เรียบร้อยเปลี่ยนเครื่องแต่ว่าน้ำมันเกียร์ ถ่ายออกมาน้ำยังไม่ค่อยมีนะครับน่าจะรอดแต่ว่าต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กองเกียร์ซึ่งคันนี้มันมีอาการหลายอย่างมันมีไอตัวท่อไอเสีย แป๊บไอเสียมันแตกด้วยนะเขม่ามันเลยเยอะพี่ต้าไฟฉายมาส่องหน่อยดิ
มองเห็น
นี่ จะเห็นมันจะเป็นไอเขม่าไอเสียดำๆครับนี่
ไม่ใช่ค่าฝุ่นนะ
ไม่ใช่ค่าฝุ่นเป็นไอเสียนะครับท่อแป๊บไอเสียมันแตก
ค่าไฟเสีย
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้ <laughs> นะฮะเดี๋ยวถ่ายไว้ให้ดูก่อนยกเครื่องลงมานะครับเดี๋ยวจะเช็คอาการอีกทีนึง
นี่นะ
แล้วก็เมื่อเช้าถอดท่อไอดีน้ำเข้าท่อไอดีเหมือนกันนะครับเต็มเลย เดี๋ยวดูจากวิดีโอได้ ครับมีน้ำเข้าน่าจะน้ำเข้าท่อไอดี หนึ่งโฟกัสวะ นี่ครับน้ำอยู่ในท่อไอดีเต็มเลย บับ บับ
นี่ครับ
โหเฮีย เข้าไปได้ไงวะ
ไม่รู้ น้ำเต็มเลย
นี่นะครับน้ำเต็มท่อไอดีเลยนะครับเดี๋ยวต้องรื้อเครื่องออกมาดูก่อน
น่าจะเต็มเครื่อง เราต้องยกเครื่องมาถอดนี่ดีกว่าถอดนี่เลย ไม่เลยโจ๊กนี่
แล้วน้ำเท่าท่อไอเสียป่ะข้างหลัง
เข้าดิเนี่ยเข้าอ่ะมาดูดิ
ถ่ายเขาดูอ่ะ
ฟังเสียงไม่ฟังเสียงก็พอ ไม่มันเข้าตั้งแต่เอาลงจากสไลด์แล้วน้ำมันไหลโจ้เลย
เนี่ย นี่ น้ำเต็มท่อไอเสียเลยนะครับ นี่เขย่าเนี่ยไม่รู้กล้องได้ยินเปล่าถ่ายไว้ให้ดูก่อน
เดี๋ยวถ่ายเนี่ยดู ถอดนี่ดีกว่าไม่ถอดนู่นเลย
ไม่วัดยิงนี่ก่อนก็ได้ นี่ดูน้ำไหลออกท่อเลยนะครับ ถ่ายไว้ให้ดูก่อน
ไม่ออกแล้ว
เต็มเลย
ต่อกันต่ออุ้ยเฮ้ย
นี่ครับ น้ำเต็มท่อเลย น้ำน่าจะเข้าเครื่องเยอะมากครับเข้าท่อเสียด้วย เดี๋ยวยกเครื่องดูก่อน
เรายกมาดูความเสียหาย ต้าไม่เอาเลยนะนี่อย่างงี้
ไม่อย่างนี้เทอร์โบก็ไม่น่ารอดหรอวะถ้าน้ำเข้าขนาดนี้
แต่คันนั้นมันรอดนะเดี๋ยวเราลองดูก่อนไง
ฮะ
ตะวนรอดนะ
จำคันนั้นได้ไหมที่มันรอดอ่ะ
ถ้าออกมาล้าง
น้ำท่วมอ่ะ
อ๋อ
ที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปอ่ะ
ที่เอาให้พี่หมูล้างให้อ่ะ
ต้องดูก่อนว่ามันรอดหรือไม่รอด
ต้องดูก่อนไง
เดี๋ยวเทอร์โบต้องรื้อดูอีกทีนะฮะ
ไม่เป็นไรให้ได้
ไม่ได้
น้ำไหลไม่เอาไปเททิ้งหรอก นี่มึงมานี่แล้วมึงก็โอ้โหทำอะไรกันก็
อันนี้นะครับหรือถ้อยดีมาแล้วน้ำเต็มถ้อยดีเลย
เอาไปเททิ้งข้างล่างวะ แล้วก็มาเละอยู่ข้างบน
เครื่องนี้ไม่รอดแน่นอนครับถ้าอาการนี้
เราอยากกระยมให้
น้ำเต็มเครื่อง
กระโยนแม่น้ำไม่ออกแต่
น่าจะต้องเปลี่ยนเครื่องนะอาการนี้ นะครับไม่ซ่อมไม่คุ้มซ่อมไม่คุ้ม
หนักจริง
พอแล้ว
เฮ้ยอยากกระยมดิเฮ้ย
เขย่าแล้วนะ
มาแล้ว
ได้อะไรได้ซื้อใหม่ ได้เลย
รอดไหมเทอร์โบ ส่วนใหญ่อาการแบบนี้นี่ ไม่น่ารอดต้องมีครึ่งแสนเป็นอย่างน้อย
เปลี่ยน
ฮะ
ไม่น่ารอด
ติดอ่ะ
มันหนืดแล้วไง หนืดนิด
พี่ไม่ทำครับพี่
ประกอบ
<laughs> ไม่ทำครับพี่ประกอบคืน
ใส่กระสอบกลับได้ป่าวะ
เฮ้ยเราคุยกับเขาก่อนไหมเราก่อนเราจะรื้อเยอะไปกว่านี้
คุยกับเขาก่อน
โอ้ย
เต็มไหม
เนี่ยแค่ลื้อดูดีกันโอ้ยเฉย
ฮะ
เอาใส่กระสอบ
ไม่เดี๋ยวเสนอราคาเขาก่อน
ไม่ไอ้ รถเขามันจอดไว้
เดี๋ยวดูหัวฉีดว่าน้ำเข้าไหม
ขับ จมน้ำ
ไม่เหลือไอดีขนาดนี้
เสร็จก็ ล้าง
ไม่ดูว่ามันสภาพไง
เอาโอ้
เขาบอกโบล้างเอาได้ครับแล้วไง
พ่อจะล้างอีกเหรอ
คุยกับเขาก่อน
เขาอยู่ไกลนะ
เช็คหัวฉีดก่อนอันนี้ยังไม่ต้องถอดนะ
เดี๋ยวเผื่อแพงไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่ง
ลองเลย ช่วง
ประกอบกลับคืน
โบกับไอดีแล้วก็ลื้อเขาเก็บดูแค่นั้น
มาสภาพนี้มันก็ต้องแพงอยู่แล้วพ่อ
พ่อมาสภาพนี้ให้ 20,000 นะ
ไม่ได้ก็ของไงเดี๋ยวเผื่อไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยครับทำครับพอรื้อเสร็จ
ศูนย์ตีราคามาเกือบ 300,000
อ๋อไอ้เหี้ยเงินไม่พอครับประกอบเครื่องกลับคืนครับ สไลด์กลับ
ดูก่อนดูหัวฉีดก่อน
ไม่เป็นไรพ่อไม่ได้รื้อเรารื้อเอง
พ่อพูดเหมือนพ่อเป็นคนเลื่อยเนี่ย
ไม่ต้องบ่น
ไม่ต้องบ่น
น้ำมันก็ไม่ได้เข้าเลย
ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่น
ฮะ เนี่ยมันไม่มีน้ำมีแต่เขม่า
แล้วน้ำจะเข้าท่อได้ไง
เนี่ย
แล้วน้ำมันจะเต็มท่อได้ไง
แล้วน้ำเต็มหัวฉีดได้ไง
มันแห้งแล้วเขารื้อมาแล้ว
เขารื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้ว
ศูนย์รื้อมาแล้ว
เขารื้อแล้วเขาก็เลย
กล้าบอกไปทำงานตัวเองเพราะ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
ลีลา
หลายท่า
อะไรค่า
ฮะ
จะรีบไปไหน
เยอะ
จะรีบทำงานไงพี่
เกลียดเลยคำนี้
ไม่คำนี้เป็นคำที่โคตรเกลียดเลย
ก็ทำไว้แค่เรื่องมาก เนี่ยสัตว์นั่งนี่ จะรีบไปไหน
เกลียด ให้พวก
เกลียดยังไงพวกนี้ต้อง
หลัง ล้างมัน อยู่ข้างในห้องนั่นนะพี่
ข้างในเลย นั่นพี่ต้าอยู่หลังก็พี่ต้านะ เคลียร์ดิฝั่งนั้นนะ
เกียร์ไหนอะ
มาเคลียร์ขึ้นมาดิ เคลียร์ขึ้นมาเลย เป็นไหมเนี่ยเคลียร์นี่ขึ้นมาก่อน
เขย่าดิเขย่าเดี๋ยว
หนิ่มไหม เอาหัวเดียวก่อนก็ได้
ไม่รอด
ฮะ
รอดอยู่
ได้อยู่
มีน้ำอยู่
ได้อยู่มีน้ำ
มีน้ำอยู่แต่
เดี๋ยวดูตัวก่อน
สูบสี่อ่ะ
เอาไปต้าเอา
มันเหมือนมันแช่มานานแล้ววะ
เนาะ
แช่นะ
เอาไปดิต้า
เดี๋ยวดิใจเย็น
โต้งไปใส่ฝั่งนั้นนี่
ไอ้โต้มึงก็ไม่ถอดให้มันหมดว่ะสายไฟมึงเนี่ย
ถอดหมดทำไมอ่ะเขาจะใส่กลับ
จะได้ออกไปที่อื่น
เขาจะใส่กลับอยู่
เว้ย
พี่นี่ไม่วางแผนนะ
ถอดเพราะนี่แค่ตัวเดียวมันก็หลุดแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
เป็นไงบ้าง1 กับ 4
โอ้โห
โอ้โห
บล็อก
ไม่แช่น้ำเหรอ
อันนี้ไม่เท่าไหร่น่าจะพอได้อยู่มั้งล้าง
น้ำหลบได้อยู่ได้อยู่
กลับไปดิ
อาทิตย์ได้เลย มันไม่ถึง โอ้สบายเปล่า
มีน้ำนิดหน่อย
นะเดี๋ยว
นิดเดียว
โดนบ้างนิดนึงแต่ทำความสะอาดได้
ได้อยู่น่าจะรอด
มั้ง
มั้ง <laughs> เอ้ยมันรถมันไม่ใช่มันน้ำมันเข้าไปเยอะขนาดนั้นวะ
มันเหมือนรถตกน้ำ
จมมันอ่ะ
ไม่สอนแล้วลงน้ำไหมเนี่ย สอนแล้วกับมึงลงน้ำอ่ะได้อยู่
<laughs>